ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะมาที่ของรางวัลกันก่อนนะฮะหลวงพ่อสำริดผลหน้าตักสามนิ้วฐานห้านิ้ววัดป่าหนองหล่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วหนึ่งรางวัลแล้วก็พระผงเศรษฐีขวัญรุ่นชนะสิบทิศอีกสี่รางวัลด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละฮะเป็นพระทรงคุณค่า ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะ
ครับ
เราได้มาทั้งหมดเนี่ยสี่รางวัลด้วยกันแล้วก็พระรางวัลที่หนึ่งอีกหนึ่งรางวัลเอามาร่วมสนุกกันนะด้วยการ เอส เอ็ม เอส นะพิมพ์ พี พี ส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ส่งมากก็มีโอกาสมากตอนนี้มีคนส่งเข้ามาเยอะแล้ว
ครับ
เราก็กำหนดจับรางวัลผู้โชคดีในวันที่ สิบห้า เมษายน
ครับนะ
นะก็จะได้ผู้โชคดีนำของมีค่า ชิ้นนี้เนี่ยนะฮะเข้าบ้านนะเป็นสิริมงคลวันปีใหม่ไทย
เข้าบ้าน ในวันปีใหม่ไทย ครับปีใหม่ไทย
นะ
นะครับนะฮะ
นะฮะหลวง พระขนาดบูชาหน้าตักสามนิ้วแต่ดูดูเหมือนจะใหญ่นะ
หน้าตัก ครับ
ดูเหมือนจะใหญ่ บางคนบอกสามนิ้วจริงๆตั้งหน้ารถได้แต่อันเนี้ยองค์เนี้ยตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้นะเพราะฐานกว้าง
ฐานกว้าง
นะฐานกว้าง
นะฮะไปตั้งหน้าหน้ารถนี่ต้องต้องใช้วิธีรัดกันแบบเต็มที่เลยนะฮะ
นะครับ ฮะ <laughs> ฐานประมาณห้านิ้วนะโดยประมาณนะครับ
ครับ
อย่างนั้นนะฮะก็เอาไปตั้งบูชาขึ้นหิ้งขึ้นอะไรได้สวยงาม
ครับ
นะครับนะแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะครับนะฮะ
ครับ มาดูวัตถุมงคลรุ่นหลวงพ่อหนุนดวงค้ำดวงนะฮะ
ครับ
มงคลแปดสี่ของวัดบางจากจังหวัดนนทบุรี
นะนี่ นี่ก็กำลังมาแรง
ครับมาแรงฮะมีคนหาซื้อเพราะว่าเรื่องของดวงพี่โกวิทปีนี้ถ้าใครผูกในเรื่องของดวงเนี่ยนะฮะก็ต้องก็ต้อง
นะครับนะได้รับ ความสนใจ ครับ ครับ
นำพระที่มีพุทธานุภาพหรือพุทธคุณทางด้านดวงด้วย
ครับ ในเรื่องของการหนุนดวง
หนุนดวงเพราะว่าเขาบอกปีนี้เป็นปีชง
อ่า ครับ
นะฮะบางคนปีบางคนเนี่ยเขาชง
ห้า มาห้า
นะแต่บางคนไม่ชง
ครับ
นะแต่ว่าไปบูชาวัตถุมงคลหนุนดวงค้ำดวงเนี่ย
ครับ
นะทั้งชงทั้งไม่ชงเนี่ย
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
ไอ้ที่ดีก็คือดีดียิ่งขึ้นไง
ใช่ฮะ
ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยก็จะกลับกลับกลายเป็นดีเขาว่าอย่างนั้นนะ
กลับกลายเป็นดี นะฮะก็พระครูกิตตินนทคุณนะเจ้าว่า
มาอย่างนั้นนะฮะ ครับ
วัดบางจากนะจังหวัดนนทบุรีเนี่ยท่านดำริจัดซื้อที่ดินเพื่อเป็นการเขตชาปนสถานคือที่เผาศพแหละ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้เนี่ยทางวัดทำย้าย ย้ายที่เผาศพนะเมนเนี่ย
ย้ายเมน ครับ
ย้ายมาอยู่
จากหน้าวัดไปอยู่หลังวัดแล้วพูดง่ายๆ
หลังวัด นะฮะไปอยู่หลังวัดเรียบร้อย
อ่าทีนี้ เรียนให้ผู้ชมทราบนิดนึงสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหลังวัด ใช่ไหมตรงตรงตรงแม่น้ำเนี่ย
ตรง ตรงเดิมแม่น้ำเป็นหลังวัดฮะ
อ่าเป็นหลังวัดใช่เพราะว่าเพราะว่าอ่า
เป็นหลังวัด เป็นหลังวัดเพราะว่าเมนเนี่ยพอเวลาเข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้าทางนั้นเข้าทางด้านข้าง
ใช่
พอเข้ามาเสร็จเนี่ยก็เป็นเป็นหน้าวัด
ฮะ
พอเลยไปหน่อยเมนจะอยู่หลังวัดติดกับแม่น้ำ
ใช่ใช่ใช่
ติดกับแม่น้ำแต่ปัจจุบันเนี่ยตรงแม่น้ำนั่นน่ะเป็นพระใหญ่
ครับ ฮะ ฮะ องค์พระองค์ใหญ่แล้ว
องค์พระองค์ใหญ่
แล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่เท่ากับตรงนั้นเป็นหน้าวัดแล้ว
ข้ามฟากไป ครับ
นะเพราะฝั่งตรงข้ามเป็นเกาะเกร็ด
ครับ
นะคนเดี๋ยวนี้เขามาเรือเขาเหมาเรือกันมานะฮะ
อ่าเรือด่วนนั่นเลยท่องเที่ยวนะครับ
เหมาเรือเรือเรือด่วนมาเที่ยว มาเที่ยวพอขึ้นเกาะเกร็ดเสร็จเนี่ยเขาข้ามฟากมาก็มาวัดบางจากมาไหว้พระใหญ่
ฮะ ครับ อ่ามาเห็นเมนก็แหมไม่ค่อยเข้าท่าแล้ว
อ่าเห็น เห็นเมนเจ้าวาดสร้างพระใหญ่แล้ว ข้างหลังเป็นเมน
อ่าฮะ
ท่านก็ดำริบอกว่าอยากจะย้าย
ครับ
ปรากฏว่าติดตรงเจ้าของเมน
อ่าผู้
เจ้าของเมนเนี่ยท่านบอกว่าท่านมีเงินท่านเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเท่าไหร่แต่ท่านเก็บหอมรอมริบไม่ผิดอะไรกับ
ครับ ครับ
ปู่ที่บริจาคเงินปู่เอี่ยม
อ๋อ
นะฮะที่บริจาคเงินเป็นล้านนะ
ลุงเอี่ยมลุงเอี่ยมอ่าครับครับ
ลุงเอี่ยม นั่นแหละฮะก็นี่แหละฮะลุงท่านนี้เนี่ยแต่แบบจริงท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วนะถ้าท่านยังไม่เสียชีวิตเนี่ยผมน่าว่าให้นักข่าวไปทำข่าวนะเพราะว่าท่านก็ใจบุญกันนะ
ครับ
ท่านบริจาคเงินเนี่ยสร้างเมนหลังนี้
ครับ
นะทำเมนหลังนี้เรียบร้อยเนี่ยท่านมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะเก็บไว้มอบให้กับเจ้าวาดอีกที นะแต่พอเจ้าวาดบอกว่าจะย้ายเมนเท่านั้นนะท่านบอกเงินท่านจะไม่ให้แล้ว
ครับ
นะเพราะว่าจะย้ายเมนท่านท่านกลัวจะจะทุบ
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า
ถ้าย้ายเมนไม่ว่าแต่ถ้าทุบเนี่ยท่านไม่ให้
ครับ อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าทางเจ้าวาดเนี่ยบอกกับปู่เนี่ยนะฮะบอกท่านท่านผู้ที่สร้างเมนไว้เนี่ยบอกว่า
ครับ
ไม่ทุบแต่จะทำการย้าย
น่ะ
ท่านก็ตกใจจะย้ายยังไง
ทุกอย่างอยู่สภาพเดิมพูดง่ายๆ
ย้ายก็ต้องพัง
ครับ
ยังไงเงินที่เหลือเนี่ยก่อนก่อนท่านจะเสียชีวิตท่านก็จะไม่ให้เพราะว่ายังไงก็ต้องพังถ้ารื้อของท่านไป
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ปรากฏว่าท่านก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยทางเจ้าวาดเนี่ยย้ายให้เห็น
เรียบร้อยแล้ว
ย้ายให้เห็นเลยว่าย้ายได้ท่านเลยบอกว่าโอ้โห
อ่า
เป็นมงคลกับชีวิตท่านว่าท่านเนี่ยเงินเนี่ยท่านท่านก็มอบให้กับเจ้าวาดเหมือนเดิมนะเงินที่เหลือถ้าท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้วท่านก็หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่เนี่ยท่านเห็นเมนย้ายเรียบร้อยเนี่ย
อ่า อ่าครับครับ ครับ อ่า
ท่านก็เสียชีวิตลงแล้วเงินเนี่ยท่านก็
อ่า เอามาบริจาคให้วัดเออ
บริจาคให้วัด นะฮะแล้วเมนเนี่ยก็ย้ายมาเรียบร้อยนะฮะ
ก็ ครับ
มาอยู่หลังวัดเจ้าวาดท่านดำริในเรื่องของพื้นที่บริเวณวัดเนี่ย มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและมีพระใหญ่ด้วยพื้นที่อาณาบริเวณวัดคับแคบ
ครับ ครับแคบอ่าที่จอดรถอะไรต่อ
ท่านก็เลยขอชาวบ้านซึ่งตรงนั้นเนี่ยยังเป็นที่พื้นที่ว่างเปล่าอยู่ไม่ได้ทำประโยชน์เนี่ยท่านขอซื้อ
ครับ ฮะฮะ ครับ ฮะฮะฮะ
เมื่อขอซื้อเนี่ยทางชาวบ้านได้ตั้งราคาไว้ขนาดนี้ขนาดนี้แต่ทางวัดท่านไม่มีเงิน
ครับครับ ครับ
นะก็บอกสัญญากับชาวบ้านไว้ถ้ามีเงินเนี่ยจะขอซื้อ
นะ
แต่ก็จองไว้ก่อน
ครับ
ท่านก็จองไว้เป็นราคาเท่าไหร่ท่านก็ติดป้ายไว้เลยว่าเป็นราคาเท่าไหร่
อ่าอ่ากลัวเพิ่มกลัวเพิ่มพูดง่ายๆอ่าอ่า
นะฮะแล้วท่าน <laughs> ท่านติดราคาไว้เรียบร้อยแล้วท่านก็ขยายไปตอนนี้เมนเนี่ยนะฮะได้ไปตั้งเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ ครับ
ท่านก็ได้รับบริจาคเงินมาในการให้เปิดให้บูชาวัตถุมงคลท่านก็ไปสร้างศาลา
ครับ อ่าฮะ
มีเมนแล้วไม่มีศาลาไม่ได้พี่กวิทศาลาสวดศพ
ศาลาสวดศพอ่าถูกต้องใช่ต้องมี
มีแต่เมนเนี่ยพระจะไปนั่งสวดกันตรงไหนแล้วคนที่จะมาฟัง
เออแล้วศพจะไปตั้งตรงไหนอ่ะ
ศพจะไปตั้งตรงไหนแล้วคนจะไปนั่งฟังกันตรงไหนท่านก็เลยทำศาลาไว้
<laughs> ถูกต้อง ครับครับครับ อ่าฮะ
ศาลาตอนนี้นะฮะอยู่ระหว่างการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จแล้วนะฮะ
ครับ ครับฮะ
ก็ถือว่าแหมเป็นเป็นแบบเป็นความชื่นใจของคนที่บริจาคทุน
ก็ อย่างน้อยๆต้องสองสามหลังอ่ะคุณนุชาใช่ต้องเตรียมไว้นะไม่อย่างนั้นเกิดประดังแบบหรือว่าเกิดเสียชีวิตพร้อมกันสองสองสองศพอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่อ่า อ่า อ่าฮะใช่ฮะ
อ่าถ้ามีหลังเดียวก็ไม่ได้อ่ะ
กลับ
นั่นแหละครับ
ตอนนี้ก็ได้สร้างนะฮะศาลาแล้ว
ครับฮะ
เหลือแต่การจะถมที่และขยายวัด
ครับ
ขยายพื้นที่วัดออกไป
อ่าฮะเอาไว้จอดรถจอดลาครับ
นะฮะก็ท่านก็ได้เปิดให้บูชาวัตถุมงคลเพื่อร่วมบุญ
ครับ
คือรุ่นมงคล แปดสี่
ครับ
อ่าก็รุ่นนี้นี่ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วกำหนดปลุกเสกเมื่อเมื่อปลายปี
ห้าห้าธันวาแต่บังเอิญน้ำท่วม
นะฮะห้าธันวา ปรากฏว่าน้ำท่วมและน้ำท่วมเนี่ยถือว่าเป็นน้ำท่วมค่อนข้างจะหนักนะทางวัดเนี่ยโอ้โหเข้าไปเนี่ยเกือบมิดคอนะฮะก็ถือว่าน้ำท่วมเยอะมาก
ครับ ครับ ครับครับครับ
เยอะมากก็เลยเลื่อนการปลุกเสกออกมาเดือนมกราปรากฏว่าน้ำแห้งเรียบร้อยก็ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
รุ่นนี้เนี่ยมีวัตถุมงคล ที่เห็นโดดเด่นก็มีเหรียญหล่อโบราณ
ครับ
หลวงพ่อคำดวงหนุนดวงแล้วก็ตะกรุด
ครับ ห้า ห้าและอีกอย่าง
นะแล้วก็มีพระปิดตา
พระปิดตานี่ที่
ยันมงอุดมมงคล
ครับ
นะเป็นพระปิดตาที่จะลึกยอดมหายันเทราะนะก็ยันนี้เนี่ยเป็นยันที่บรรจุนะในเรื่องของพุทธคุณไว้มากมาย
นี่ ครับ
แล้วเป็นยันที่ผ่านการ การ เขาเรียกว่าการเขียนยันเนี่ยนะในเรื่องของโบราณเนี่ย
อ๋อฮะตามตามแนวโบราณเลยพูดง่ายๆ
ตามแนวโบราณเลยนะของสายหลวงพ่อกันวัดพระญาติหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้ว
อ่านะครับ ครับ ฮะ ครับผมฮะ
หลวงพ่อทบวัดชนแดนหลวงปู่ดู่วัดสแก่
ฮะ ครับครับเนี่ย
แล้วก็แม้กระทั่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ
ครับ
นะยันนี้ก็เป็นยันที่มีการรวมอักขระยันเทาะ
ฮะฮะ ครับ ครับ
นะลงในวัตถุมงคลนะศิษย์เคยกล่าวไว้อย่างนี้เคยพูดบอกว่าอย่างเงี้ยว่ายันเทาะนี้เป็นยันแก้วสารพัดนึกเป็นของวิเศษที่มีพุทธคุณสูงมากพระธรรมในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทั้ง
ครับ
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยล้วนสรุปรวมยอดลงในยันเทาะตัวเดียว
ครับ
นี่แหละพุทธคุณของยันเทาะครบ
ฮะ
ครอบคลุมนะฮะทุกด้านทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนี่แหละฮะ
ครับท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะสงสัยว่ายันเทาะรูปร่างยังไง
ครับ
ด้านหลังที่เห็นนั่นนะครับเขาเรียกยันเทาะ
อ่าฮะ ยันเทาะ
นะครับแล้วก็รูปแบบของการออกแบบ สมัยก่อนๆเนี่ยเขาใช้ปั้นทีละองค์
ใช่
แต่สมัยนี้เป็นพิมพ์แล้วจะเหมือนกันหมดแต่สมัยก่อนๆเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ละองค์เนี่ย
อ่าฮะ ไม่ค่อยเหมือนแต่ละองค์เนี่ยจะมีความแตกต่างกัน
อ่าจะเพี้ยนๆกันนิดหน่อยแต่จะคล้ายๆกันเพราะว่าการเอาเส้นยันมาวางเนี่ยจะต้องปั้นเป็นเส้นยาวๆแล้วก็มาแปะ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 
นะ ครับ ครับ ครับ
มาอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้หมดห่วงแล้ว
ครับ
ทุกอย่างออกมาเป๊ะเหมือนกันหมด
ครับ
มาอย่างนั้นคุณนุชา
นะฮะก็ใครที่สนใจเนี่ยไปบูชาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศหรือจะไปที่วัด
นะครับนะ อ่าที่วัดบางจากก็ได้นะ
แต่ถ้าไปที่วัดเนี่ยนะถือว่าไปท่องเที่ยวเลยเพราะว่า
ครับฮะ ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระองค์ใหญ่ไปวิหารสามเทพศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ไปลอดโบสถ์
ครับ ครับ อ่า ไปลอดโบสถ์อ่าแล้วก็นะแล้วก็
โบราณ นะไหว้ขอพรพระคำดวงหนุนดวง
ที่อยู่ใต้โบสถ์
นะฮะพอไหว้เสร็จแล้วเนี่ยไปไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อความเป็นสิริมงคล
นั่นแหละ ได้เลยยังมีชูชกอีกนะอยู่หน้าโบสถ์อะไรนะอ่านั่นแหละน่ะไปไปขอพร
ชูชกด้วย นะมีชูชกด้วย อ่าแล้วตอนนี้นี่เขาบอกว่าพูดถึงชูชกเนี่ย
ได้เลย ครับ
นะพอ ลุงเอี่ยมดังปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
คนนึกถึงชูชกเลย
ชูชกเริ่มมากระพืออีกแล้ว
เริ่มเลยฮะเพราะลุงเอี่ยมเนี่ยนะฮะก็เหมือนนะฮะเหมือนชูชกเหมือนกันนะเพราะลุงเอี่ยมเนี่ยนะถ้าพูดถึงอาการของของของชูชก
อ่า ครับ ครับ ครับและ ครับ
ที่บอกว่ามีความแปลกหลายๆประการของชูชกนะฮะ
อ่าฮะอ่าอ่าครับครับ
ถ้าเทียบของอาการของลุงเอี่ยมนะซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่พิการนะฮะเป็นโปลิโอ
ฮะฮะ ครับ ครับ
นะฮะแต่ท่านก็มีใจที่สู้ชีวิตนะ
อ่าแล้วก็
ต่อสู้
ใจบุญด้วย
แล้วก็ใจบุญขอนะฮะท่านขอท่านไม่ได้ขอทานนะ
ครับ ฮะ
ท่านขอ
ครับ
คือขอ อ่าคือวางไว้แล้วให้คนที่จะเมตตา
มานั่งบริจาคมาบริจาคอย่างเดียว
นั่งบริจาค ครับอ่าเหมือนชูชก
อ่าไม่ ไม่ได้มายื่นอะไรอย่างนี้วางไว้เฉยๆครับ
อ่าเหมือน เหมือนชูชกในสมัยพุทธกาล
ครับ
นะฮะชูชกก็ไม่ได้ขอเลี่ยเลี่ยราดนะ
อ่าฮะ
ขอนี่ขอกับ
เจาะเจาะเจาะ
เจาะจงอ่ะ
อ่าเจาะจงเลย
ขอกับเศรษฐีขอกับพระมหากษัตริย์เลยนะ
อ่าใช่
นะฮะไปขอลูกพระมหากษัตริย์เนี่ย
กะว่าปุ๊บนี่ต้องได้
ต้องได้
อ่าไม่อย่างนั้นอ่า
นะแล้วก็ได้จริงๆ
ครับ
ถ้าไม่มีชูชกนะฮะก็ไม่มีทานบารมีพระพุทธเจ้า
ครับ เพราะไม่มีพระพุทธเจ้ามาปัจจุบันนี้นะนะฮะครับฮะ
อ่าฮะนี่นะฮะก็เป็นการสร้างทานบารมีอันยิ่งใหญ่
ครับครับ
นะต้องมีฝ่ายเขาเรียกว่ามีมีฝ่ายฝ่ายฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีนะฮะ
ของ ของพระเว